ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับ จะต้องใช้ตามทะเบียนบ้านไหม นี่เป็นข้อจำกัดนะครับของโครงการนี้ที่คุณผู้ชมหลายคนนะครับถามมา สตางค์ไปติดตามข่าวจากการทำงานรัฐบาลแล้วนะครับ เขาบอกว่าในเรื่องของการใช้เงินดิจิทัลเนี่ยหลายคนรู้เนาะว่าจะต้องจ่ายที่ร้านค้าในรัศมี สี่ กิโลเมตร ซึ่งคุณผู้ชมของสตางค์บางคนเนี่ยไปอยู่บ้านที่แบบว่า สี่ กิโลเมตรยังเป็นต้นไม้อยู่เลย ไม่มีร้านค้า แล้วฉันจะใช้กับอะไรล่ะ ใจเย็นๆนะฮะ แล้วก็มีอีกกลุ่มบางคนอยู่ต่างจังหวัด ทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดไปทำงานที่กรุงเทพนะฮะ แล้วอย่างนี้เวลาจะใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทต้องย้ายมาที่ทะเบียนบ้านเดิมไหม หรือทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านเพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไหม ใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้รัฐบาลบอกว่าสามารถปรับเปลี่ยนตามภูมิประเทศได้ แต่ยังไม่กำหนดเนื่องจากต้องใช้เวลาศึกษาก่อน นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมท่านใดที่จะย้ายทะเบียนบ้านนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวรอรัฐบาลเนี่ยปรับเกณฑ์ก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะมีการปรับให้มันยืดหยุ่น ไม่งั้นเนี่ยตายเลย หลายคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ตรงกับทะเบียนบ้าน จะต้องย้ายทะเบียนบ้าน หรือจะต้องย้ายกลับไปบ้านเพื่อใช้สิทธิ์แบบเนี้ย มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสะดวกนะฮะ คุณผู้ชมเข้าใจไหมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังจะย้ายทะเบียนบ้านอย่าเพิ่งย้ายนะครับ เดี๋ยวรอให้มาตรการมันนิ่งก่อน ตอนนี้เนี่ยปัญหาต่างๆที่คุณถามมาเนี่ยรัฐบาลรับรู้แล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนอีกทีแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่รอโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คอมเมนต์หมายเลขหนึ่งมาได้เลยนะครับ จะได้รู้ว่ามีใครรออยู่บ้าง แล้วในอนาคตหากมีข่าวอัปเดตคนที่พิมพ์มาเนี่ยจะได้รับข่าวโดยตรง ก็อย่าลืมและการแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ นอกจากนี้ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโครงการนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปตามข่าว แล้วก็ทำคลิปมาบอกคุณสั้นๆแบบนี้เนาะ ดูข่าวที่มีประโยชน์ข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย ช่องสตางค์มีเดียจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอเลยครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ